Green white and yellow โชว์พละ เราพละจะไม่ให้ใครดูหมิ่น ใครหมิ่น เราสู้จนสิ้นใจตาย มอบกายและใจเอาไว้พวกเรา
Green White and Yellow โชว์พละ เราพละต้องมานะและภาคเพียร การเรียนการเล่นเราไม่ด้อยใคร มอบกายและใจเทิดไว้พวกเรา
เขียวขาวและเหลืองเป็นเครื่องหมายพละ เราพละจะต้องเทิดและเชิดชู เขียวขาวเหลืองสีของเราช่างงามหรู เขียวขาวเหลืองจะต้องอยู่คู่ฟ้าดิน
เขียวขาวเหลืองเฟื่องกีฬา เฟื่องวิชา ชาตรียิ่งใหญ่ ใหญ่ยิ่งหญิงชายกายใจ เกรียงไกร แกร่งกล้าวหาวหาญ
เขียวขาวเหลืองเฟื่องคุณธรรม เลิศลอยลำอัมพรไพศาล ช้างห่วงดุจดวงวิญญาณ ห้าวหาญชาญชั่ว
ขอเชิญท่านคณาจารย์ อาวุโส 11 ท่านดัง และลำดับสุดท้ายท่านอาจารย์วิจิตรเกตแก้วค่ะ
ครับขอกราบเรียนเชิญทั้ง 11 ท่านเลยนะครับ แล้วก็จากนี้ไปก็ถือว่าเป็นช่วงมุทิตาจิตนะครับ เป็นภาพที่น่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะเก็บไว้ในความทรงจำของเราค่ะ
ครับ แค่เริ่มต้นงานก็ขนลุกแล้วครับสำหรับพละศึกษาราตรี100 ปีพละศึกษาไทยนะครับ
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับในค่ำคืนนี้ครับ และแน่นอนว่าบรรยากาศก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นศิษย์อาจารย์พี่น้องและผองเพื่อนครับ
ค่ะ พี่ๆหลายๆท่านสวยมากเลยนะคะยังสวยอยู่เลยแล้วก็แต่งชุด
ครับผมสมัยเรียนเห็นยังไง
ใช่
มาเจอกันอีกครั้ง 30-40 ปีก็ยังเหมือนเดิมครับ
อมตะค่ะ
<laughs>
แล้วบางท่านนี่แต่งชุดพร้อมจะมาลีลาศกับงานพระสาราตรีของเราเลยนะคะ
สำคัญครับถือเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับพละศึกษาราตรีต้องมีลีลาศครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครที่เคยได้เกรด A ในสมัยเรียนต้องออกมาโชว์นะครับ
ค่ะ
หรือที่ใครได้เกรดไม่ดีจะมาแก้ตัวคืนนี้ก็ไม่ผิดกติกาครับ
ท่านอาจารย์เขาจะแก้เกรดให้เราแล้วค่ะ
คงไม่ทันแล้วครับพี่โอ เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ใช่ค่ะ
ระดับปรมาจารย์เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ละท่านยังแข็งแรงครับ
ใช่ค่ะ
สมกับที่เป็นนักพละศึกษาจริงๆครับ เข้าสู่พิธีการเปิดงานพละศึกษาราตรี100 ปีการพละศึกษาไทยอย่างเป็นทางการนะครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.ณัฐอินทรปานนะครับ ขึ้นมาเพื่อเป็นประธานเปิดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.ณัฐอินทรปานครับผม
และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานการจัดงานในครั้งนี้คณบดีคณะพละศึกษาท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุปราณีขวัญบุญจันทร์กล่าวรายงานค่ะ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ดร.ณัฐ อินทรปาน ฐานะท่านเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และท่านเป็นคณบดีท่านแรกของคณะพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒท่านผู้บริหารคณาจารย์อาวุโส คณาจารย์ปัจจุบันศิษย์เก่านิสิตปัจจุบันและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์สุปราณีขวัญบุญจันทร์คณบดีคณะพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานพละศึกษาราตรี100 ปีการพละศึกษาไทย อยากจะกราบเรียนทุกท่านและท่านประธานให้ทราบนะคะว่า กว่าจะเป็นงานในวันนี้ เรามีคณะกรรมการอาสาสมัคร ที่เป็นศิษย์เก่าทั้งหมดมาร่วมประชุมกับเราในทุกเดือน เดือนละ1 ครั้ง ในวันเสาร์ที่2ของเดือนเป็นประจำเป็นเวลากว่า6 เดือนเต็มแล้วเพื่อเตรียมงาน จัดงานพละศึกษาราตรี100 ปีการพละศึกษาไทยในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานมีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อเป็นการฉลอง ครบรอบ100 ปีการพละศึกษาไทย 2. เพื่อเป็นการรวมศิษย์เก่าพละศึกษา ให้มีความรักความสามัคคีและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
กราบเรียน ท่านคณาจารย์อาวุโส ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ปัจจุบัน ศิษย์เก่า นิสิตปัจจุบัน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานงาน ที่มีความหมาย ต่อเราชาวพละศึกษา ต่อวิชาชีพ ครูพละศึกษา ของเราเป็นอย่างยิ่ง งานพละศึกษาราตรี 100 ปี การพละศึกษาไทยนั้นนับได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเกียรติ และศักดิ์ศรี ของพวกเราชาวพละศึกษาและกีฬาทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการได้รับความสนุกสนานทุกประการในคืนวันนี้ และวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานพละศึกษาราตรี 100 ปี การพละศึกษาไทยณ บัดนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและก็ท่านอธิการบดีนะครับครับผม
นะคะ เราจะเริ่มจากการเปิดฟอร์รำวงนะคะ
ครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะคะ ท่านดร.ณัฐอินทรปานนะคะเปิดฟอร์กับ
ขอเชิญเป็นเกียรติเปิดฟอร์ลีลาสครับอาจารย์ครับ
ค่ะร่วมกับท่าน Professor ดร.ดูน แมคโดนัลล์นะคะมหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียค่ะขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านครับ
เดียวกัน เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาเหมือนชีวาเดียวกัน วันนี้วันดีว่างจิตเพลินดวงจิตรวมคนนิดสักวัน รำวงผสมเพลิงกันสามัคคีมันเราไทยรวมใจถึงเรียนเราก็เรียนและเพียรกันทั่วไปถึงรำเรารำได้อย่างใช้ใจเริงรา เราชาวสรวมใจวิทยาลัยวิชาการศึกษา เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาอุราเดียวกัน
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับร่วมรำวงด้วยกันนะครับ
เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาเหมือนชีวาเดียวกัน
ขอเรียนเชิญที่ฟลอร์ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
เราชาววสรักไทยทุกแดนไกลไกลนั้นความหมายผูกพัน แดนใดก็รั้วเดียวกันรั้วแดนเรานั่นคือกันเป็นครูของเราผู้มาไทยสมใจปองเชิดชูหนทางนำไปสู่เกียรติของครูอันมีค่า เราชาววสรวมใจวิทยาลัยวิชาการศึกษา เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาอุราเดียวกัน เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาเหมือนชีวาเดียวกัน เราชาววสทั่วหน้าศีลธรรมมีค่าต้องรักษาอนันต์ ส่งความประพฤติเชื่อมกันศีลธรรมคงมั่นกตัญญูดีวิชาเรามั่นคง พร้อมเป็นครูเต็มที่ศักดิ์ศรีเทียมเทียม เราชาวสรวมใจวิทยาลัยวิชาการศึกษา เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาอุราเดียวกัน เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาเหมือนชีวาเดียวกัน
เราชาววสรักชาติทั้งเธอทูลสาชีวิตทั่วกัน
ราชาเถิดเหนือชีวันรัฐธรรมนูญนั้นมันบำเพ็ญพร้อมเป็นครูที่ดีทั้งมีใจเยือกเย็นศีลธรรมเราก็เด่นเกียรติสมเป็นครูภายหน้า เราชาวสรวมใจวิทยาลัยวิชาการศึกษา เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาอุราเดียวกัน เรามีสามัคคีกันมาผูกพันวิญญาเหมือนชีวาเดียวกัน
แม้เราจะอยู่ห่างไกลอยู่เหนืออยู่ใต้แต่ใจยังมีศรีนครินทร์วิโรธเรานี้เราสามัคคีเหมือนพี่น้องกัน แม้เราจะอยู่ห่างไกลอยู่เหนืออยู่ใต้แต่ใจยังมีศรีนครินทร์วิโรธเรานี้เราสามัคคีเหมือนพี่น้องกัน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สำรวนรัตนาจารย์ครับผม
ความประเสริฐ
ท่านที่สองค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิพิธพรแก้วมุกดาค่ะ
ความประเสริฐ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์พิพิธพรแก้วมุกดาครับผม
พร้อมชูเชิด
กตัญญูตา พร้อมชูเชิด
นี่ครับเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จำรัสศรีธัญพงศ์ค่ะ
ขาวเหลืองทั้งเมืองไทย
ลำดับที่ 4 ท่านพันเอกพิเศษชุมพลจินดาโชติ
กราบเรียนเชิญครับ
เป็นคน
ท่านยังแข็งแรงนะครับ
ความดี
ลำดับที่ 5 ท่านอาจารย์สืบจุนทเกาสน
กราบเรียนเชิญอาจารย์สืบครับผม
เผ่าพละศึกษา
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
เบิกบานสุดหรรษา
อาจารย์ฟองนะครับตอนนี้ก็ จัดมุมนิดนึงครับเพื่อได้ภาพที่สวยงามครับและก็ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นกันชัดๆครับ
ศรัทธา พละศึกษาดุจดังมารดอน
ท่านอาจารย์พรนะครับบุคลากร
มวลเราน้องพี
พละศึกษาไทยครับ
ลำดับต่อไปเรียน
่
พระบราบดีพระพลาบดี
เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐยาวิสุทธิศิลป์ค่ะ
มีใจยึดมั่น
มีใจยึดมั่น
ครับท่านอาจารย์ที่พี่โอชมตลอดเวลาว่ายังสวยครับ
ห่วงทั่วไท
สามห่วงทั่วไทย
ย คลองใจพวกท่าน
พร้อมใจผูกพันรักกันมั่นคงรัก
รักกันมั่นคง
นี่แหละครับเป็นภาพแห่งความ
กันมั่นคงรัก
ลำดับต่อไป
ประทับใจครับ
กันมั่นคง
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณค่ะ
ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนะครับ
พ้องเผ่าพละศึกษาพวกเรามาในครานี้
นี่ครับ พี่น้องครับพูดนี้ครับ
สุดเปรมปร
ลำดับต่อีไปขอเรียนิเชิญท่านอาจารย์วิจิตรเกตแก้วค่ะ
เบ กบานสุดหรรษา
ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์
เนิ่นนานหนอร้อยปีพันผ่านมา เลิศศรัทธาพละศึกษาดุจดังมารดอน
มวลเราน้องพี
ลำดับต่อไปขอกราบเรียน่เชิญท่านอาจารย์นบน้อม
พระพลาบดี
พระพลบดี
มีใจยึดมั่น
มีใจยึดมั่น
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
ห่วงทั่วไท
สามห่วงทั่วไทย
ย คลองใจผูก
ภาพแห่งความประทับใจครับ
พร้อมใจผูกพันรักกันมั่นคงรักกันมั่นคงรักกันมั่นคง
และขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณบดีดร.สุปราณีขวัญบุญจันทร์มอบช่อดอกไม้แด่ท่าน ดร.ณัฐอินทรปานค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
จาก
แม่งานในคืนนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญคณาจารย์อาวุโสทุกท่านตรงกลางฟลอร์เพื่อถ่ายภาพประวัติศาสตร์นี้
ครับผมภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ใช่ค่ะ
หาไม่ได้อีกแล้วครับโอกาสอย่างนี้นะครับ100 ปีพละศึกษาไทยครับ
นามนี้นาม
เขียวขาวเหลือง
ครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกซึ่งถือเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ทีเดียวครับ
เลิศศรัทธาพละศึกษาดุจดังมารดอน
มวลเราน้องพี
มวลเราน้อง่พี่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งครับ
ค่ะ พี่ชันชัยพงษ์พัฒสอนค่ะ
ดร.ณัฐมอบดอกไม้ให้นะครับ
ค่ะ เป็น
07 ครับ
ส่งตัวแทนมาเลยครับ
ของผมเป็น
ประกาศเลย
4804 ครับ ให้คนอื่น A606 ครับ A606 ครับ
อย่าลืมหางบัตรมาด้วยนะครับ
คล้ายๆกัน
เชิญครับคล้ายๆกัน
นะฮะ
ร้องเพลงเพราะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
ฟังเพลงเลยดีกว่าพี่
ครับ
ดีกว่าฟังเรา
ใช่ครับเชิญเลยครับ
นะเชิญพี่วินัยพันธุรัตน์ครับ ขอเสียงปรบมือพี่วินัยครับ
ชมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์ รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา
แต่ รักของสายจะเย็น ไม่วายเว้น ต้อง กาน้ำสดใส โลกของฉันมีแต่เธอ ชื่นใจแสน ดอกไม้ อื่นเดินไป ใน ดินแดน จะเหมือน แม้ ราตรี ไม่มีเลยเจ้าใจ
ท่านคณบดีปรึกษากับผม ว่า ขอให้ผมจัดรางวัลสัก2 รางวัล ผมคิดว่าผมเป็นคนแรกของพวกเรา ในนามของพวกเราชาวพละศึกษาทุกคน ที่ไปนั่งอยู่ในคณะกรรมการโอลิมปิกสากลซึ่งมีอยู่แค่115 คนเท่านั้นจากจำนวนประเทศทั้งหมด205 ประเทศ ผมมีนาฬิกา ที่ทางโอลิมปิกสากลเนี่ย แจกให้เป็นของขวัญ ทุกครั้ง ที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ทีนี้มันเป็นของผู้ชายเรือหนึ่งของสุภาพสตรีเรือหนึ่ง
10จะเป็น
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ทิพาธรรมสถิตค่ะ
นักวอลเลย์บอลทีมชาติ
ค่ะ
ครับเมื่อ
ชุดแรกเลยค่ะ
2 ปีที่แล้วมาเนี่ย
เมื่อ2 ปีที่แล้วนะอาจารย์นะ
งาน
ครับขอบคุณอ๋อน้องมาถือพานตกใจ
นี่พี่คนนี้
4705ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
E1402 ถูกต้องนะครับ
เสียงมือดังๆให้กับน้องหน่อยครับผม
E1402 ครับ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วช่วงเวลานี้คงจะเป็นช่วงเวลาของการร่วมร้องเพลงพละศึกษาของเรานะคะ
Green White and Yellow โชว์พละ เราพละจะไม่ให้ใครดูหมิ่น ใครหมิ่น เราสู้จนสิ้นใจตาย มอบกายและใจเอาไว้พวกเรา
Green White and Yellow โชว์พละ เราพละต้องมานะ
และภาคเพียร
การเรียนการเล่นเราไม่ด้อยใคร มอบกายและใจเทิดไว้พวกเรา
เขียวขาวและเหลืองเป็นเครื่องหมายพละ เราพละจะต้องเทิดและเชิดชู
เขียวขาวเหลืองสีของเราช่างงามหรู เขียวขาวเหลืองจะต้องอยู่คู่ฟ้าดิน